หลายเลย เอ้ย หนุ่มใหญ่นึกว่าของใหม่เนาะ เอ้ย จะได้แต่เหิงเลยเนาะ เอาสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกท่าน สบายดีตอนเช้าว่าจะอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็บ่ทอก็ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาสบายดีก็ ตอนเช้ามื้อนี้ก็สิออกหน้าพ่อแม่พี่น้องหากับมาแต่เวะกับบ่น้อยนะ พอดีเข้าดงเห็นหากับมา พอดีเอาเงินเก็บเงินไว้จ่ายค่าสร้างเฮือนนั่นแม่ตู้พ่อแม่พี่น้องมีทางผู้ใหญ่เพิ่น ส่งเงินมาเดี๋ยวรายละเอียด ถ้าติดตามอยู่ในคลิปตอนไปถ่ายเฮือนนะนะเพิ่นพุ่นละพ่อแม่พี่น้อง พอดีเฮือนกับเขาก็กบไม้กบโต๊ะเรียบร้อยนะ มาแต่เพิ่นก็สิได้ไปดำหน้าค่อยกะ ไปกับบ่น้อยนะ พอดีซื้อลูกปลามาตื้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีนี้นี่บ่ท้องซื้อมาตื้มไปเลยปลานะ แสนห้านี่ก็ เสียไปปล่อยอยู่หนองพุ่นแหละ อ่ะออกไปหน้าพุ่นละพ่อแม่พี่น้องไปเลยค่อยกะ
โอ้ยไปหาลูกกาก่อน
โลกาใช่ ดำหน้าบ่ อ่ะบ่น้อยก็สละเวลาไปเฮ็ดเวะ ค่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปค่อยก็สิได้ ออกไปหน้าพุ่นละบัดนี้แยกย้ายเดี๋ยวไป ไม่ได้ซื้อเพิ่มมาได้ไปเมืองกะเพราะว่าแนวกินกะ ซื้อซีนไว้แต่ว่านนี่พ่อแม่พี่น้องค่อยกะ ทางกะยะแน่ฝนตกป๊าดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโพดโพเลย เพิ่นก็ได้ตู้ใหม่พร้อม ไป
ป้าบ่
บ่ โอ้หลักไฟง้อยจะทางเนาะ
จื้อ มีเวลาได้รอดไป
หลักไฟง้อยจะทางโอ้เขาก็บ่มาเบิ่งแล้วเนาะ เอ้า ทางกันยะขนาดทุกคนเลย มันน่ะนะขี้ต้มขนาดยำนี่นะ เข้าเมืองแห้งเต๊ะแท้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 ฝนตกห้ามมานำทางอยู่พุ่นนะ ทางเป็นทางแดงพ่อแม่พี่น้องไอ้เจอคุณเจอผีป้าตุ๊ เออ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  ทะเลก็มีชีวิต ก็ เออ โอ้กบก็มีทุกคนนะโตนตัวนั่นแหละ เดี๋ยว ปล่อยลูกป่าก่อนนะ น้ำก็เต็มคักเลยแต่ว่ายังไม่ทันไหล ของระบายอยู่ บ่ได้แช่เลยทุกคนเลย มันไม่ได้ตายดอกเพราะว่ามันอะนะ เฮา เอามาใหม่ๆนะ สาเหตุที่ซื้อมาปล่อยเลยนะฮอดยามแล้งไม่มีแนวกินทุกคน ค่อยค่อยลาบแล้วส่ง ปีแล้วเลยนะไม่มีแนวกินก็ได้ซื้อปลากินตลอด แต่ว่าเราซื้อตอนมันน้อยนี่มาปล่อยไว้ถือว่าโอเคกว่า โลนึงอ่า โลนึงก็อัน ห้าสิบพันเลยเราซื้อปลาน้อยมาปล่อยไว้อยู่หนองสระเราดีกว่านะเพราะปีแล้วนี่ผัดนองผัดปล่อยก็ไม่มีพอได้กิน ปีนี้เนี่ยคัน มันมีล้นมีขาดถือว่าโอเคปีนี้ อันนี้ปลาปะนะที่ท่านปล่อยจากถุง เลยซื้อมาปล่อยนะ ซื้อแสนห้าเมื่อเสาร์นี้ ฮะ ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ซื้อ ขอออกไป หลายเลย อืม ลาบลาบน้ำเค็ม ไปบาดนี้ ผงใหญ่เลยซื้อมัน หาเป็นหมู่เลยไปมันนะ นะผูกบอลจะแซวนะพี่น้องปลานะ ปลาหมู่ใหญ่ที่คอยเอามา ปล่อยก่อน
แล้วก็
เฮ็ดเพื่อเด
แล้วคือของเรา
กินเลย พักไม่อยู่บ่ ผู้นี่พอแล้ว
โอเค
ขี้เกเขาพระซื้อผู้พระซื้อ
เรื่องน้อย
มันก็ไปโลกาแล้ว
ก็ฟ้ามันนี่รอ
เออกินข้าวก็เพื่อเอ้ย
หลายอย่างมึงสี่โท
ผีหนึ่งเก้าผีหนึ่งเก้า
ท่านก็กินข้าวเช้าอยู่พี่น้อง
ซื้ออันต้นงาม
ตอนเพิ่
ลืมอันนั้น
โอ้ยกินข้าวก่อน
ล้าง ล้างใจยานะ
กินข้าวมากินข้าว
ล้างแนวนะ
นั้นบ่ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนพักเสริมเลย
ผู้เขาไม่รู้เรื่อง
เอากินข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้าก่อนพี่เลิศนี่ปลาเพิ่นนี่ปลาห้าว
ปลาแห้ง
ปลาดับครับก็ดอก
ว่าห้ามมันจะเลยนะ
อะไร
ไปเอามา
ซีนแต่เมื่อวานเลย
คือสีเนี่ยมัน
คือซีนเนี่ยเอาไหม
คือลาบใช่ไหม กินทำนี้นะ ฮะ
จาง
เขาอีกกินแล้วนะ
แกงเห็ดนี่นะ เห็ดเพิ่น แกงเห็ดข่าบ่
เดินนะ
เลยมันหนาว เขาจับมัน
ใช่ไหมครับ
โบยันผู้เป็นถือเนาะ
ทีนี้เจ้าไปกินบ่
บุลืมนี่ไม่พระเงินว่านนี่
มันคิดมาที่
แล้วบ่ทำหน้าครับ
แล้วคุณนางดำ
ปิ้งปลา
มาเราควาย เรา
เอาค้ำอีกแล้วทุกคนถ้าลงดำหน้าซ้ำ <laughs> เอ้ยนะฮะ มืดฝนแน่นี่มันค้ำนะมืดแท้มืดวานะนายซันนะพี่ ลงบ่อดำหน้านะ ดำบ่อตอนแรกไงเอสเบอร์
เห็นมาว่า
เอสเบอร์สาวเนี่ย ดำเช้านะ ตอนแรกเด้
ยังแม่เลยฮะ
ดำไม่ได้
เบิ่งน้องเวท
มดโบกาสาวนะ
โยปัดคุณเขาโมงปัดโลกมันมีเห็นว่าเบิ่งโมง
ย่าง โอ้
โมงพอดีพอพอลง
สิบสองโมงโย สิบสองโมงก็คือกลางคืนนี่
มืดคักก็ได้
เห็นดิแนบไปไปใช่แนบนะ
แห้งจะได้ฝนนะ ป๊บ เอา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  <laughs> ลงไปเฮ็ดเวก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องบ่ายโมงอ่ะครึ่งละ ฝนตกฝนตก แห้งจะเจอได้เมื่อกี้นี่กะ ลงไปหาลูกกาบ่ดำหน้าประมาณนี้ละพ่อแม่พี่น้องไอ้ช่วงนี้กะ <laughs> คือเห็นละ เป็นสองทิศสามทิศพุ่นแหละ เดี๋ยวมื้ออื่นกับน้องกะดำหน้ากะสิได้ ให้หลานไปผู้เพื่อจะ ไปซอยส่งแห้งเขาก็เพราะเขามาซอยกะสี่ห้ามื้อผม จนแล้วหน้าทงนะเขาไปซอยนะ ถ้าเฮากะ เล็งจะหน้าเฮาก่อน มื้ออื่นมึงเธอหลานไป ถ้าเบิ่งวางแผนกัน ว่าภายแน่ภายแน่ไปมื้ออื่น เพราะเขาก็ ไปซอยหลายมื้อเติบให้พี่น้องเขาก็ต้องไปส่งแห้งเขานะ ฝนตกเมื่อกี้แหละนี่มีน้ำรถ แถวนี้ก็ยังยังหลาย แถวนี้ยัง อันนี้ดับประมาณมือนึงนะแถวนี้ แถวนี้มือนึง ถ้าให้น้ำเต็มก่อนขึ้นมาดำ ไปดำอยู่ปู้ คอยชุดแสงตาหน้าก็ดิ เขาดำเมื่อเช้านี่ ทางผู้ก็ทันดำนะทางผู้ ยังร้ายพี่น้องเอ้ย ปีนี้มัดนักแต่แหละ ก็มันจะแล้วนะ สีดำลงไปผู้ก่อนพี่น้องเอ้ย คันห้าเวทท่านก็ได้เข้าเลยหน้าทงนี้เลย ประเทศมีท่านนั่นก็คือว้าวละ หญ้าขึ้น แต่ยอดว่าสิยอดเนาะโอ้คือเห็นละหญ้ามันลายเลยเฮ็ด มีได้ ก็เลยเลิก เลิกที่จะดำเอา <laughs> เอาลงดำหน้าก่อน โอ้ คอยทำนิ่ม ไข่ทกกาดำง่ายนะ เอา ถือว่าดำไปหอดพุ้นละพี่น้องกล้าเมดบัดนี้นะบนเขาอยู่ไกลๆพุ้นเฮ้ยที่สามนะมีแล้วซ้ำกล้าเมดก่อน นะเขาดำเมื่อเช้านี่ก็ข้างนี้ก็แม่นนะลงไปพู กว้างๆนึงเดี๋ยวมาลกกาก่อนมานี่เขายังดำยังน้อยนึงกาเขาเจ้ากะ เดี๋ยวสีลกกาก่อน ขวามืออื่นก็สิได้มาดำต่ออีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวหาลกกาก่อนแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก ดีอันเมื่อเลยก็ลกกาให้เบิ่งตลอด เดี๋ยวตอนค่ำๆพนละขึ้นหา เก็บเครื่องเก็บของก็สิได้เดินทางเมื่อเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลกกา เธอเก่าไว้ละนะไอ้เคยมันกันยังไถอยู่ อ๋อตัวพี่น้อย ขึ้นมาแต่ดำหน้ากายมาเฮิดเลยมันหนาวฝนตก ฝนตกแล้วก็ตั้งแต่ลงพ่อแม่พี่น้อง ตกลงข้าวเดียวกับฝนตกตกไปยาไปเศร้าเธอกันเลยพากันลกกาได้เจ็ดมัดค่อย <laughs> พากันลกตื้มกันหลังจากที่อัน ดำยากะได้สามไฮนะมันนี้ไฮที่สามกันไปแล้วซ้ำ เฉพาะตัวแรกนะ ถือว่าเมดการ้อยปลายร้อยหกสิบไหมพี่น้องดำน้ำเนี่ยนะ ก็ลกตื้มอีกมืออื่นจังดำต่อ ฮะมันก็สิได้พักผ่อนก่อนมาฮอดบ้านเฮือนเลยกะ ฝนตกเส้นทางเปื้อนเปื้อนมันพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ บรรยากาศดีได้อยู่บ้านก็ได้ ฮะแล้วได้ก็คลิปวิดีโอนี้พ่อแม่พี่น้องก็สิได้ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในจังอัปเดตกันต่อนะไปทางเด้อก็ได้เอาอยู่ดีมีแห้งพ่อแม่พี่น้องสบายดี